สวัสดีครับผมมารีวิวงานติดตั้งแก๊สรถ ยกเก่าๆทรงเรโทรกันมากนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Toyota Crown Majesty นะครับผม ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับช่วงล่างนิ่มตัวถังสวยนะครับดูแบบคลาสสิกมากๆนะครับแล้วก็ ระบบเนี่ยสำหรับรถยุค 90 ก็เรียกว่าทันสมัยมากๆแล้วนะครับมียันแอร์สวิงแอร์เพดานประตูกระจกเปลือยโอ้ฟังก์ชันนะครับยุค 90 นี่คือสุด นะครับถึงแม้แต่ปัจจุบันก็ยังคงความคลาสสิกนะครับสมรรถนะนี่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมเป็นคันนี้มีเป็นเครื่องยนต์ 2JZ นะครับ6สูบ 3,000 cc นะครับผมติดตั้งแก๊ส LPG กันนะครับคันนี้ วางระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นชุด control ของ KME Nevo นะครับเพราะว่าบ้านนี้เขาใช้ KME ทั้งบ้านเขามี Crown หลายคันนะครับทุกคันเขาขอเป็น KME ทั้งหมดนะครับเพราะเขาติดใจเขาใช้มาเป็น10 ปีละเป็นลูกค้าผมตั้งแต่สมัยที่ผมยังไม่มีอู่ตอนนั้นผมทำรถอยู่หน้าบ้านนะฮะเขาก็มาใช้บริการติดตั้งแก๊สกันตั้งแต่ตอนนั้นเป็น Crown ทุกคันติดมาหลายคันแล้วขอแบบนี้ทุกคันนะครับสเปคไม่ต้องเวอร์วังมากแต่ก็ใช้งานได้ดีใช้ผ่านกาลเวลามาเกือบ10 ปีก็สบายๆห้องเครื่องโดยรวม เครื่อง J อันนี้เครื่องติดอยู่นะดูดินิ่งกริบเลย นะ ยุค90หล่อจริงๆนะครับ จุดแรกที่เราจะเห็นกันเลยก็คือหม้อต้ม นี่ครับหม้อต้มแก๊สนะครับก็จะเป็น KME Silver S8 รองรับอยู่240แรงม้านะครับ สำหรับเครื่องบล็อกนี้ก็พอสบายๆนะ นี่นะ Silver S8 วางอยู่ตรงมุมนี้ก็ดูกลมกลืนดีนะดูกลมกลืนไปกับห้องเครื่องดี นะครับผม ส่วนต่อมานะครับหัวฉีดตัวนี้เป็นหัวฉีดของเรียวนะครับหรือ ยุโรปแก๊สนะครับเป็นตีตายุโรปแก๊สหัวฉีดเรียว นะครับ นี่ หัวฉีดเราก็จะวางตรงนี้เป็น6สูบก็จะมีหัวฉีดอยู่6หัว อยู่ข้างหลังอีกชุดหนึ่ง นี่ครับหัวฉีดแก๊ส6สูบติดตั้งแบบนี้ นะรถที่ปีเก่าๆนะครับกล่อง ECU ไม่ได้ไวมากนะครับเป็นระบบพื้น standard หัวฉีดยุคแรกๆเนี่ยใช้ลักษณะประมาณนี้พอแล้วนะครับไม่ต้องเวอร์วังถึงแบบต้องมีหัวฉีดพิเศษนู่นนี่นั่นนะครับจริงๆก็ระบบ standard ก็เพียงพอเหลือใช้นะครับแต่ถ้าเป็นรถยุคใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆได้หัวฉีดที่ดีกว่านี้ก็จะดีกว่าแต่นี้ก็ใช้ได้นะครับไม่ได้แย่หัวฉีดเรียวหัวฉีดเวอร์เทคก็ใช้กันมาเยอะแยะมากมาย นะครับผม นี่สวยมากรถสวยจริงๆนะครับไปดูถังกันนิดนึง ถังแก๊สนะครับ อันนี้ถังนะครับเป็นถังเก่านะครับลูกค้าเอามาเองก็ถอดไปอีกคันหนึ่ง นะครับ ถังเก่าแล้วก็ติดตั้งถังให้ นะครับ รุ่นเก่าก็สามารถวางตรงนี้ได้นะครับผม นี่วาล์วก็วาล์วเก่านะแต่ว่าเป็นงานติดตั้งของเราเองกับว่าท่อเทอร์ในเปลี่ยนใหม่หมดใช้แค่ถังกับวาล์วเก่านะครับเซ็นเซอร์เปลี่ยน ประมาณนี้ นะครับ ถังแก๊สที่ใช้ตัวนี้อยู่ที่ ประมาณ52 ลิตร นะครับ วางในหลุมข้างหลัง วันนี้หัวเติมก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ นะครับ นี่ สวยมาก ดูภายในกันบ้างนะฮะรถยุค 90 เปิดมาวาล์วแรกกระจกเปลือยนะ เห็นไหมประตูกระจก เปลือยไม่มีขอบ นะครับเอกลักษณ์หล่อจริง นั่งข้างใน เบาะนี่เหมือนนั่งโซฟาในโรงแรม นะครับสบาย นะฮะแอร์ออโต้นะเห็นไหม แอร์ออโต้หน้าจอสัมผัสนะยุค 90 รถที่มีหน้าจอสัมผัสในยุค 90 นี้ไปนับมาได้เลยนะครับมีกี่รุ่น นะฮะเด็ดกว่านั้น เห็นอะไรไหมช่องแอร์ แอร์สวิง เห็นไหมมีแอร์สวิงด้วย นะครับฟังก์ชันเขาครบนะมี แอร์หลังแอร์หลังอยู่ข้างบนก็มี ชุด control อะไรของเขาเยอะแยะเลย นะครับสำหรับ Toyota Crown Majesty เป็นรถที่ขับสบายมากนุ่มมากเนียนมากนะครับผมเน้นความนุ่มนวล ก็คงจะเป็นรถผู้บริหารในยุคนั้นนะ Majesty โอเคครับ ไปแล้วเล่นเยอะแล้วไปทำงานก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวได้ดูห้องเครื่องทีนึง วางตำแหน่งยังไงให้คลีนให้สวย นี่นะฮะ เราชอบแล้วนะงานแบบนี้ โอเค ไปละไปทำงานก่อนครับผมสวัสดีครับ